พวกเราแก๊งสกอยสาวเด็กชวนมาช่วยกันแล้วฟ้าใส
รันจวน รันจวน
ฝนไอ้ฟ้าใสก็เนี่ยเดินเข้ามาพร้อมพูดเลย
หยุดเดี๋ยวนี้นะฝน
หยุดเดี๋ยวนี้นะฝนทิพย์
เออไงครับ
มันได้เหรอเฮ้ย
เอาทีเดินหน้านี่อ่าโอเค
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ไม่ตรงนี้ตรงนี้เออนี่พ่อได้รับนี่ได้เลยนี่ก็หันมาตกใจ
พี่ฟ้าใส
นี่รับนี่
พี่ฟ้าใส
ตกใจเลยนะ
น้องแกเขาแค่เป็นคนมีความคิดที่จะช่วยให้แกได้สบาย ดีกว่านอนอ๋อให้แกได้สบาย ดีกว่านอนกอดศักดิ์ศรีที่กินไม่ได้อยู่แบบนี้
พี่ฟ้าใส เราขายให้
ขายเขาไปเถอะพี่ฟ้าใส
ขายเขาไปเถอะพี่ฟ้าใส เราต้องการเงิน
พี่ก็รู้ตอนนี้เราต้องการใช้เงิน
พี่ก็รู้ว่าตอนนี้เราต้องการใช้เงิน
พี่เฉินหน้า
พี่ฟ้าใสแต่พ่อ
ไม่ต้องเรียกชื่อ
แต่
แต่พ่อตายไปนานแล้วนะ
แต่แต่พ่อตายไปนานแล้วนะ แล้วพ่อก็ทิ้งให้พวกเรา ลำบาก แล้วพ่อก็ทิ้งให้พวกเราลำบาก แล้วพี่จะรักษาคำสัญญากับคนที่ทิ้งพวกเราไปทำไมอ่ะ
เขาจะมาแย่ง เออดึงดึงตัวเขาออกไป นี่ก็ดึงไม้ปุ๊บ
เป็นไรเอ่ย
แล้วชักปืนออกมา ปืนอยู่ใครอ่าปืนอยู่พร้อมใช่ไหมโอเค แย่งแย่งยังไม่ดีเดี๋ยวก่อนนะ อ่า แล้วตำรามาปุ๊บเดินเข้ามาปุ๊บนี่ไม่ให้อยู่แล้ว ดึงไว้เลย ถูกเปล่า คือคือถอยมาถอยมาเดี๋ยวมีหยิบตำรา เออเข้ามา ยื้อยื้อยื้อ Action
ไหนล่ะ ของที่ฉันต้องการ ว่าต้องใส่สองตัว ซึ่งจริงๆมันคนละชุด ใช่ หนูก็เลยใส่อยู่สองตัว
อ่ะต่อนะครับ
ใส่ผิดเองเหรอ
ที่เดิม
อะไรนะคะ
ใส่ผิดเองเหรอ
ไม่คอสตูมเขาเห็นชุดมันวางติดกัน แล้วเขาก็เลยคิดว่ามันต้องใส่สองตัว ซึ่งจริงๆมันต้องใส่ตัวเดียว แต่มันถ่ายไปแล้วคราวนี้หนูก็เลยต้องใส่สองตัวตลอดไป
เป็นแฟชั่นใหม่
แฟชั่นหนาวหนาวชฎาฉัตรขี้หนาว
ยัง
โอเค
ตำราเนี้ยใครก็เอาไปไม่ได้ นี่ถึงขนาดต้องหลอกเด็กแล้วเหรอชฎาฉัตร
ฉันไม่ได้หลอก น้องแกเขาแค่เป็นคนมีความคิดที่อยากจะช่วยให้แกได้สบาย ไม่ใช่มานอนกอดศักดิ์ศรีที่มันกินไม่ได้อยู่แบบนี้เนี่ย
พี่ฟ้าใส ขายเขาไปเถอะ ตอนนี้พวกเราก็ต้องการใช้เงินไม่ใช่หรอ
ก่อนตาย พ่อสั่งนักสั่งหนาว่าให้รักษาตำราไว้ให้ดี แต่เธอกลับเอามันมาขาย น่าอายที่สุด
แต่พ่อก็ตายไปนานแล้วอะ แล้วพ่อก็ทิ้งให้พวกเราลำบาก แล้วพี่จะรักษาความสัญญากับคนที่ทิ้งพวกเราไปเพื่อ
อะไรทำให้เรามีชีวิตรอด เออ
อ๋อ อะไรที่ทำให้พวกเรามีชีวิตรอดอะ หนูก็จะทำ
พี่ก็ทำอยู่นี่ไง แต่ต้องไม่ใช่การขายตำราที่พ่ออุตส่าห์รักษาเท่าชีวิต
งั้นก็ตามใจ ถ้าพี่อยากจะเป็นเด็กเสิร์ฟเดินให้ขาลากจนตายไป หนูก็จะไม่สนใจแล้ว
ทำ
มารถลันจวน เอามาดีสองล้าน ยื่นหมายื่นหมูดีเว้ย อะไรวะ
ได้
มันน่ายื่นตรงไหนอะ
แมวน่ารักไงหมูไม่กินได้
สองล้านดิมันเป็นเด็กแบบ
มาสองล้านดิ
อ่า เดินหน้าหน่อยครับสองสาวแล้ว แล้วก็ไปซ้ายนิดนึง เดินอีกหน่อยครับ อ่า อ่าฮะ
ส่งตำราได้
พี่คนนั้นครับ อีกนิดนึงครับ อีกนิดเดียว นิดเดียว อีกนิดนึง โอเค
ถือว่า detail อยู่
ดูอะไรกันอยู่อ่ะ ดูอะไรกันอยู่อ่ะ
บอกว่าตำรารถลำจวนเรา
ศึกษาตำรา
รถอะไรนะ
รถละรันจวน
รำจวนรำจวนละหนึ่ง
บอกว่า detail มากเลยนะคะ มันมีมันมีแบบว่าเมนูจริงๆ
มีทุกหน้าเลย
มีคุณทวดด้วยเมื่อกี้หาไม่เจอแล้วอยู่ไหนนี่คุณทวดอยู่นี่คุณทวด
โอ้โห
สวย
ไอที่เก่าๆนี้ก็ detail ปะ
ไม่เก่าจริง เรามีเล่มเดียวนะคะ
มีเล่มเดียว
มีเล่มเดียวด้วย
ใช่ชุดกระชากลาก
ทั้งเรื่องเนี่ยแย่งกันอยู่เนี่ยตำรา
เล่มละเท่าไหร่นะเนี่ย เล่มละเท่าไหร่
แปด
เขาไม่ขายอ่ะ
อุ้ย
เขาไม่ยอมขาย
มันมีค่ามากกว่านั้น
นี่ มีค่าทางใจ
เดี๋ยวเอาเงินมากองตรงนี้เลย เดี๋ยวดูจะมีค่าหรือเปล่า
ไปแล้วนะ
อ้าวซิส
เนียนเนียนเอาไปเลย
ไปแล้วนะ
พวกเราแก๊งสกายดาวเด็กช่วยมาช่วยกันแล้วค่ะ ไปสิเจ๊
เห็นปืน เคลี้ยง ปาลมปาลม
ลงไปอีลุงลงไป
เอออันนี้ระหว่างปาแล้วพูดเข้ามาได้เลย
ฟ้าใสไปเอาตำราคืนมาสิ เดี๋ยวมันจะหนีไปแล้วเนี่ย
ก็ไปหยิบเลยใช่ไหม
ใช่ เอามาจะพูดตั้งแต่ตอนปล่อยมา
ฟ้าใสเร็วเร็วเร็ว
แล้วเราก็บุกเข้าไปข้างนอก
มาช่วย
ต้องแบบเอามานี่เอามานี่เอามานี่ให้มันไปเลย
อ๋อ มันต้องพูดอยู่ดิมันต้องพูดอยู่ก่อนปะ
สมมติเข้ามาแย่งแย่งแย่ง
นี่ปล่อยนะปล่อยปล่อย
แล้วก็พูด
ทำไมทำไมแกต้องขโมยทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตฉัน สิ่งที่พวกแกมีมันยังไม่พอไง
นี่ปล่อยมันต้องเป็นของฉันเอามานี่
อันนี้มีอีกเล่มหนึ่ง
เออ
อันนี้
มันจะขึ้นเรื่อยๆเนาะปีแบบบาง
บอกเรา
เมื่อกี้บอกว่า จะไม่มี
ทำไมแกต้องขโมยทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตฉันสิ่งที่พวกแกมีมันยังไม่พอหรือไง
มันต้องเป็นของฉัน
อ่ะค้างไว้ก่อนนะครับฟีดไว้
แกช่วยมาช่วยเธอแล้วฟ้าใส สุกาสุกา ฟ้าใสไปเอาตำรามาเร็ว
สี เจ บี พี